ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในรูปแบบการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ของโรงเรียนเทศบาล3วัดศาลาหัวยางค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องหลักภาษานะคะในสัปดาห์นี้เราก็จะเรียนในเรื่องของหลักภาษาเรื่องของชนิดของคำนะคะวันนี้จะเป็นเรื่องของ คำอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูในPowerPoint นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของคำสันธานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะคำสันธาน คืออะไรนะคะคำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำนะคะประโยคกับประโยคข้อความกับข้อความค่ะเพื่อแสดงความคล้อยตามความขัดแย้งเหตุผลหรือเชื่อมความกระชับและให้สละสลวยยิ่งขึ้นนะคะ มาดูที่ชนิดของคำสันธานจะมีทั้งหมด4ชนิดนะคะตามนี้เลย1คือเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันนะคะ2เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน3เชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกันแล้วก็4เชื่อมใจความที่ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ มาดูชนิดแรกนะคะเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันค่ะคล้อยตามกันก็คือเป็นไปในทางเดียวกันนะคะมันจะมีคำว่ากับและทั้งและทั้งก็ครั้นจึงพอก็นะคะตรงที่เป็นที่ว่างจุดๆตรงนี้ก็คือเติมข้อความนะคะจะเป็นประโยคมาดูประโยคนะคะดำและแดงเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถคำว่าและเป็นคำสันธานเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันค่ะ พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าฝูงนกก็บินกลับรัง คำสันธานคือคำว่าอะไรคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวหนาก็คือคำว่าพอและคำว่าก็นั่นเองนะคะ มีอยู่ข้างหน้าประโยคแล้วก็มีอยู่ตรงกลางนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งผู้กำกับและนักแสดงได้รับค่าตอบแทนสูง มีคำว่าทั้งค่ะและคำว่าและ นะคะเป็นใจความที่คล้อยตามกันนะคะ ต่อไปเชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันขัดแย้งกันก็คือไม่เป็นไปในทางเดียวกันไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะจะมีคำว่าแต่คำว่าถึงก็กว่าก็แต่ว่าแม้ก็นะคะประโยคค่ะสังคมมุ่งพัฒนาด้านวัตถุแต่ด้านจิตใจเราขาดการสนใจนะคะ คำว่าแต่ตัวเนี้ยขัดแย้งว่าสังคมนี่มุ่งพัฒนาด้านวัตถุอะค่ะแต่ว่ามันขัดแย้งกันว่าเพราะจิตใจนี่ยังไม่ได้รับการสนใจนะคะถึงฉันจะลำบากฉันก็ไม่ยอมทำชั่วเป็นอันขาดนะคะถึงและคำว่าก็ตรงนี้นะคะถึงจะอยู่หน้าประโยคเลยนะคะถึงฉันจะลำบากฉันก็ไม่ยอมทำชั่วเป็นอันขาดขัดแย้งนะคะแม้เราจะมีร่างกายแม้เขาจะมีร่างกายไม่แข็งแรงเขาก็มีจิตใจแข็งแกร่งนะคะคำว่าแม้และคำว่าก็ค่ะ ต่อไปเชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะจะมีคำว่าจริงจึงครั้นจึงพอก็ค่ะ ตัวอย่างประโยคพอเขากล่าวปาฐกถาทุกคนก็ตั้งใจฟังนะคะ ป่าไม้หมดไปโลกจึงเกิดความแห้งแล้ง เขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเนื่องจากฝึกฝนตนเองอยู่เสมอนะคะ สังเกตว่า มีคำว่าพอ นะคะ ตรงนี้ประโยคนี้พอ แล้วก็ก็ค่ะ แล้วก็มีคำว่าจึงในประโยคที่2นะคะ เป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ประโยคที่3มีคำว่าเนื่องจาก ตรงนี้สังเกตยังไง เป็นเหตุเป็นผลจะมีคำว่าเหตุ มีเหตุอยู่ แล้วก็มีผลที่ตามมานะคะ เหตุในประโยคแรกเขาเนี่ยกล่าวปาฐกถาค่ะ ผลที่ตามมาทุกคนก็ตั้งใจฟังที่เขากล่าวนะคะ ประโยคที่2ป่าไม้หมดไปจึงเกิดความแห้งแล้ง นะคะ เหตุที่เกิดขึ้นป่าไม้เนี่ยหมดไปเกิดเหตุแบบนี้ ที่เกิดจากป่าไม้หมดก็เลยเกิดความแห้งแล้งขึ้นมาในโลกนะคะ เขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเนื่องจากฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เหตุเกิดจากเขาเนี่ยฝึกฝนตนเองอยู่เสมอในเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษเขาก็เลย เกิดผลให้เขาเนี่ยพูดอังกฤษได้คล่องขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเชื่อมข้อความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ จะมีคำว่าหรือ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้นก็ ไม่ก็นะคะ โรงเรียนในเมืองหรือในชนบทต้องการอาจารย์ผู้มีความรู้ มีคำว่าหรือนะคะ ง่วงก็นอนเสียหรือไม่ก็ลุกขึ้นไปล้างหน้าค่ะ มีคำว่าหรือไม่ก็ให้เลือกว่าจะนอนหรือจะลุกขึ้นไปล้างหน้านะคะ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ เจนจะมาบ้านเราก็คือมี2วันเสาร์และอาทิตย์เลือกนะคะ มาดูหน้าที่ของคำสันธานกันบ้างนะคะ หน้าที่ของคำสันธานจะมีทั้งหมด4หน้าที่ด้วยกันค่ะ 1. เชื่อมคำกับคำ 2. เชื่อมข้อความกับข้อความ 3. เชื่อมประโยคกับประโยค และ 4 เชื่อมความให้สละสลวยนะคะ สันธานเชื่อมคำกับคำนะคะ ในข้อที่1 เชื่อมคำกับคำสังเกตว่า มีประโยคบอกว่าณเดชน์กับยาย่าแสดงละครคู่กันคำว่ากับตรงนี้มาเชื่อมคำกับคำนะคะ เธอชอบสีฟ้าหรือสีชมพูคำว่าหรือมาเชื่อม คำว่าสีฟ้าแล้วก็คำว่าสีชมพู ฉันชอบดอกมะลิและดอกกุหลาบคำว่าและมาเชื่อมคำว่าดอกมะลิและดอกกุหลาบนะคะ ต่อไปสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคค่ะ สังเกตประโยคหนึ่งนะคะ การส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำดีที่ไม่ดีค่ะ รบกวนผู้อื่น เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ มีคำว่าเพราะฉะนั้นนะคะ มาเชื่อมประโยคกับประโยค เพราะสังเกตดูว่าในประโยคนี้จะเหมือนมันมี2ประโยคอยู่ในประโยคเดียวกันนะคะ ก็คือประโยคแรกการส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดีรบกวนผู้อื่นนี้คือประโยคที่1 ประโยคที่2จึงต้องมีห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ มีคำว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เป็นคำสันธานมาเชื่อมให้ประโยค2ประโยคนี้เป็นประโยคเดียวกันค่ะ ข้อที่2ค่ะคนเราต้องการอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคด้วยเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงินมาซื้อสิ่งจำเป็นเหล่านี้ นะคะประกอบไปด้วย2ประโยคคือคนเราต้องการอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนี่คือประโยคที่1และอีก1ประโยคเราจึงจำเป็นต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงินมาซื้อสิ่งจำเป็นเหล่านี้ค่ะคำว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็มาเชื่อมประโยคทั้งสองประโยคนี้ให้เป็นประโยคเดียวกันนะคะ ต่อไปหน้าที่ที่3ก็คือสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคเช่นเดียวกันนะคะ พี่เป็นคนขยันแต่น้องเกียจคร้านมากนะคะคำว่าแต่มาเชื่อมประโยค เราหวงแหนแผ่นดินไทยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราคำว่าอันค่ะมาเป็นสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ4สันธานเพื่อความสละสลวยนะคะเพื่อความสละสลวยประโยคบอกว่าคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดาคำว่าก็นะคะฉันก็เป็นคนจริงคนหนึ่งคำว่าก็ให้มันสละสลวยขึ้นนะคะข้อสังเกตของสันธานค่ะ1คำสันธานบางคำเนี่ย ใช้เข้าคู่กันได้เช่นคำว่าไม่ก็กว่าก็เพราะจึงถึงแม้ นะคะแม้ก็นั่นเองนะคะ มันจะใช้คู่กันได้2คำสันธานอาจจะอยู่ในตำแหน่งต่างๆในประโยคก็ได้ค่ะเช่นอยู่ระหว่างคำอีฟชอบสีม่วงและสีขาวอยู่ระหว่างคำสีม่วงกับสีขาวนะคะอยู่หลังคำคนก็ดีสัตว์ก็ดีรักชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ก็อยู่หลังคำว่าคนอยู่หลังคำว่าสัตว์อยู่คล่อมคำคล่อมคำก็คือมีตั้งแต่มี อยู่ส่วนต้นของคำแล้วก็อยู่ตรงกลางค่ะถึงเป็นเพื่อนก็อย่าวางใจนี่คำว่าถึงและคำว่าก็อยู่ระหว่างประโยคตูนจะดื่มน้ำส้มหรือดื่มนม ระหว่างประโยคประโยคนี้จะมีตูนจะดื่มน้ำส้มแล้วก็ตูนดื่มนม สองประโยคมีคำว่าหรือมากั้นเอาไว้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอยู่หลังประโยคเราจะทำบุญก็ตามบาปก็ตามเราควรคิดถึงผลกรรม อันนี้คุณครูไม่ได้ทำตัวหนา คำสันธานคือคำไหนคะเรียนทราบไหมก็คือคำว่าก็ค่ะ ก็เนี่ยอยู่หลังประโยคเนี่ยเราจะทำบุญบาปควรคิดถึงผลกรรมนะคะอยู่คล่อมประโยคตรงนี้คุณครูไม่ได้ทำตัวหนาไว้เรียนสังเกตว่ามัน เป็นคำไหนที่เป็นสันธาน แม้เต้จะกินมากแต่เต้ก็ไม่อ้วนคำไหนคะ ตอบได้ไหมเอ่ยก็คือคำว่าแม้ และคำว่าก็อยู่คล่อมคำกันใช่ไหมคะ อยู่ส่วนต้นคำว่าแม้ แล้วก็มีข้อความมาแล้วก็มีคำว่าก็ตัวนี้ก็คือสันธาน ที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆนะคะ3ประโยคที่มีสันธานนั้นจะแยกออกได้เป็นประโยคย่อยตั้งแต่2ประโยคขึ้นไปนะคะถือว่าเป็นสันธาน4คำบางคำเป็นได้ทั้งสันธานและบุพบทค่ะ ตัวนี้ประโยคนี้คุณครูให้มาคือคำว่าเมื่อแต่ให้เรามาพิจารณาดูค่ะว่าประโยคแรกเนี่ย มันเป็นบุพบทประโยคแรกเนี่ยบอกว่าเมื่อ 16 นาฬิกา อาร์ตได้ออกจากโรงเรียนไปแล้วนะคะเมื่อตัวนี้เป็นบุพบทไม่ใช่สันธานนะคะ เพราะว่าประโยคตัวนี้ไม่ได้แยกได้เป็น2ประโยคในประโยคเดียวกันแต่ในประโยคที่2เมื่อเราได้ยินเสียงระฆังหมวยได้ออกจากโรงเรียนไปแล้วจะแยกได้เป็น2ประโยคเมื่อเราได้ยินเสียงระฆังกับหมวยได้ออกจากโรงเรียนไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคำสันธานคำว่าเมื่อที่มาเชื่อมให้ประโยคสามารถแยกได้เป็น2ประโยคแต่ประโยคบนเนี่ยไม่สามารถแยกได้เป็น2ประโยคค่ะ แล้วเราจะแยกว่าเมื่อ 16 นาฬิกาอันนี้ไม่ได้เป็นประโยคนะคะ แต่มีประโยคนี้ต้องมาต่อเนื่องกัน ประโยคแรกก็เลยเป็น บุพบทนะคะเมื่อเป็นบุพบทแต่ประโยคที่2เมื่อเป็นคำสันธานอันนี้นักเรียนต้อง อาศัยความละเอียดความรอบคอบนิดนึงนะคะข้อที่5คำว่าให้เมื่อนำมาเชื่อมประโยคก็จัดเป็นคำสันธานค่ะเช่นเขาทำท่าตลกให้เด็กหยุดร้องไห้ ตัวนี้ก็นำมาเชื่อม นะคะประโยคกับประโยค2ประโยคนี้ว่าเขาทำท่าตลกกับเด็กหยุดร้องไห้ นำคำว่าให้มาเชื่อมก็เป็นประโยคเดียวกันนะคะ6คำว่าว่าเมื่อนำมาเชื่อมระหว่างประโยคก็จัดเป็นคำสันธานนะคะด้วย หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีการกวาดล้างพวกมิจฉาชีพครั้งใหญ่ คำว่าว่ามาเชื่อมประโยค2ประโยคนี้เข้าด้วยกันให้เป็นประโยคเดียวกันนะคะ7คำประพันธ์สรรพนามหรือคำสรรพนามเชื่อมประโยคจะมีคำว่าผู้ที่ซึ่งอัน จัดเป็นคำสันธานด้วยนะคะคำเหล่านี้เราเรียกว่าคำประพันธสรรพนามหรือสรรพนามเชื่อมประโยคค่ะ ดูตัวอย่างสตรีผู้มีความงามย่อมเป็นที่สนใจของคนทั่วไปนะคะ มีคำว่าผู้อยู่ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสรรพนามเชื่อมประโยคที่เรียกว่าประพันธสรรพนามค่ะคนที่กำลังเล่นกีตาร์นั่นเป็นพี่ชายของวีคำว่าที่นะคะฝ้ายอยู่ในตลาดซึ่งมีคนพลุกพล่าน ซึ่ง นะคะ นี่ก็คือ ความรู้นะคะในเรื่องของ คำสันธานนะคะที่นักเรียนได้ดูจบไปแล้วนะคะ ก็คิดว่านักเรียนคงมีความเข้าใจแล้วก็ความชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ดูรอบเดียวเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนไม่ละเอียดนะคะแล้วก็ยังไม่เข้าใจไม่หมดเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถคลิปวิดีโอการสอนของครูดูได้ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ เท่าที่ว่า ความเข้าใจแล้วเรา มั่นใจมากขึ้นเราก็ดูได้เลยหลายๆรอบนะคะเดี๋ยวครูก็จะมี เป็นใบความรู้แล้วก็ แบบฝึกหัดมาให้นะคะ ให้นักเรียนดู ครั้งหนึ่งนะคะ ใบความรู้ที่จะสรุปมา ให้เรา สั้นๆ จากPowerPoint ที่เราดูเนี่ย สรุปมาให้นะคะ เรื่องคำสันธาน ก็คืออะไรนะคะชนิดของคำสันธานนะคะ หน้าที่ของคำสันธานนะคะตัวนี้เป็นใบความรู้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะให้เรา ได้ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะในส่วนของแบบฝึกหัดค่ะ สันธานนะคะก็จะมี แบบฝึกหัดที่1เนี่ยให้เราขีดเส้นใต้คำสันธานในประโยค นะคะ ให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งมีอยู่10ข้อ แบบฝึกหัดที่2ให้เราทำเครื่องหมายถูกและหน้า และเครื่องหมายผิดค่ะถ้าข้อไหนมีสันธานอยู่ในประโยคทำเครื่องหมายถูกถ้าข้อไหนไม่มีสันธานก็ให้ทำเครื่องหมายผิดนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดที่3ให้พวกเรานะคะเติมคำสันธานให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นี้ให้เติมเองโดยดูจากประโยคว่าควรจะเติมอะไร นะคะให้เป็นใจความ ในประโยคที่สมบูรณ์แล้วก็อ่านแล้วเข้าใจ นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะ เปิดดูความรู้ใบความรู้ที่ครูให้นะคะ ควบคู่ไปกับคลิปการสอนของครูเพื่อจะนำมาตอบคำตอบในใบแบบฝึกหัดตัวนี้ได้นะคะ นะคะ ค่ะสำหรับ คลิปวิดีโอใน เรื่องคำสันธานวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะขอให้นักเรียนไปทบทวนความรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะเยอะๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะใน รูปแบบการเรียนการสอนปกติเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายในเร็วๆนี้นะคะคาดว่าเร็วๆนี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนของนักเรียนทุกคนนะคะขอบคุณไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยสุดท้ายนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะขอให้ปลอดภัยแข็งแรงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ